รวยมาก คู่รักสุดฮอตถอยรถหรูป้ายแดงเป็นของขวัญครบรอบรักหนึ่งปี เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นสู่คู่รักที่น่ารักและมีโมเมนต์หวานๆให้แฟนคลับได้ฟินอยู่บ่อยครั้งระหว่าง เนเงินเจตรินศรีสังข์กับครูเบียร์ โดยเราจะเห็นโมเมนต์มุ้งมิ้งของพวกเขาผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง และช่วยกันทำมาหากินขายของจนสร้างรายได้มหาศาล ล่าสุดทั้งคู่ทำแฟนคลับเซอร์ไพรส์หนักมากเมื่อถึงวันครบรอบหนึ่งปี ก็ได้ถอยรถหรูป้ายแดงเพื่อเป็นของขวัญ โดยเนเงินโพสต์ภาพพร้อมบอกว่าขอบคุณตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับขอบคุณที่เป็นรอยยิ้มเป็นเสียงหัวเราะให้กัน เหนื่อยงานแค่ไหนก็คอยเป็นกำลังใจให้กันตลอด รถคันนี้คือของขวัญครบรอบหนึ่งปีของเรานะ ในขณะที่ครูเบียร์โพสต์บอกว่าหนึ่งปีเต็มที่เราได้สู้ที่เราร่วมสร้าง ที่เราได้ร่วมเติมเต็มซึ่งกันและกัน ขอบคุณแม่ขอบคุณครอบครัวขอบคุณพี่เนขอบคุณพี่จอย ขอบคุณพี่ๆน้องๆพ่อยกแม่ยกทุกๆคนพี่ๆ เอฟ ซี ที่รักและ support พวกเราอาจจะมีทะเลาะกันบ้าง ร้องไห้บ้างผิดหวังบ้างแต่ก็ไม่เคยจะเดินจากกันขอบคุณที่อยู่ข้างกัน ขอบคุณที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็มไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณมากๆนะคะ หนูรักพี่มากแค่ไหนยืนยันจากปากแม่หนูได้เลยแฮชแท็กขอบคุณที่รักกัน งานนี้เซอร์ไพรส์ครบรอบหนึ่งปีก็ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆไปเลยทำเอาแฟนคลับแห่เชียร์แต่งงานกันจำนวนมากเลยจ้า